เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับอยู่ผม bbq gamer นะครับผม คลิปนี้เรามาเล่นตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะเป็นสาย strike หรือว่าสายสร้าง damage นั่นเอง ตัวนี้ก็คือ Kaminari นั่นเองนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเอาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เกมนี้เราก็จะไปลุยในด่านปกตินะครับผมก็คือ 3v3 นั่นเอง แต่ว่ามันจะมีทีมทั้งหมด 8 ทีมด้วยกันรวมผู้เล่นเนี่ยทั้งหมด 24 คนนะครับ โอเคครับเกมนี้ รอบข้างเรามีศัตรูอยู่เต็มหมดเลยนะฮะ ต้องแยกไปก่อนวะอยู่เต็มหมดเลยอะ หาของก่อนนะ โอ้โอ
逃げ遅れは散らしといた。
よし。ああ。
ช่วยคนก่อนเอาการ์ดโอเคเพื่อนเราช่วย ตึกนี้มันพังได้ไหม โอเค พลังเราเหมือนว่า โจมตีตึก ไม่รุนแรงหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้มันเหมือนปิกาจูเลยว่ะ เฮ้ย ต่อยมัน เรียบร้อยครับจัดมันดิ มันห้าวครับผมมันห้าวเด็กมันห้าวครับ เด็กมันห้าวก็ finish ก่อนเลย ของอยู่ไหนวะ
イカレ女。
เออ อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเอา skill มาก่อน
それ。邪魔だ。せっかくだしな。邪魔だ。
มีใครอีกไหมเนี่ยอ้าวทำไมมันนั่นน่ะมันหนีเองอ่ะ อ๋อผมกดเดินด้วยไง โอเค
逃げ遅れは散らしといたぜ。
นู่นไกลๆมีของอ้าวนอกวงแล้วนี่หว่า ขึ้นข้างบนนะ เพื่อนเราอีกคนนึงเข้าไปตรงกลางแล้วว่ะ อีกคนนึงอยู่หลังเรา โอ้ของเต็มเลย
ほう。
เฮ้ยอะไรเอ่ย สีม่วง กระเป๋าใครเอ่ยตกอยู่ การ์ดแดง
セーフエリアに入ってない奴がいるぞ。
โอ้การ์ดเขียวเต็มเลย
マジかよ。この辺は地獄だわ。
ปึ๊บเขาให้ครับ อุ้ย มันโจมตีต่อเนื่องยังวะ อ่านมันดิ มาดิครับ แตกเกาะแตก
一匹やった。薪にもならねえ。
โอ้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  เก็บของก่อนดีกว่า ฟินิชมัน เก็บ skill มา โอ้ของเต็มเลย
一匹やった。薪にもならね
อยู่ไหนวะ จัดไปพวกดาว ไหนตัวนึงอยู่ไหนวะ อ๋อมาตายตรงนี้เหรอ
ゴミを一匹ぶっ壊して。
สีน้ำเงินเก็บสีน้ำเงินมาสีน้ำเงิน
全員セーフエリアの外だ。急ぐか。
กล่องหายไปไหนวะ เอ้ากระเป๋าเหรอ
いいね。
準備完了だ。
สีม่วงไปเอาเก็บไป
これ。
โอเคเอาเลเวล4ให้หมดก่อน เพื่อนเราบวกอยู่เหรอ ช็อตมัน ช็อตไม่หมดเลย โอ้โอทำไมแตกเร็วจังอะ เอ้าเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห What โอ้เพื่อน <laughs> ตอนนี้สมดุลตัวละครบางทีมันก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะ เมื่อกี้โดนลุม 2-3 ตัวเลยใช่ไหม อยู่ที่ผมคนเดียวเลย เรียบร้อยตายหมดนะฮะ เอ้ามันเหลือ1 ต่อ 1ทีมแล้วเหรอ โอ้สู้ไม่ได้ครับผม เกมนี้ที่เราเกิดไม่มีทีมอื่นเลยนะฮะ โอเคฟาร์มสบายใจหน่อยนะครับช่วงแรก ถ้าเราเก็บการ์ดที่มันสีตรงสายกับเราเนี่ยมันจะได้อัปเกรด level skill เลยนะฮะ เมื่อวานผมเล่นไปทีนึงแล้ว เพิ่งรู้ สีม่วงไม่มี สีเขียว สีเขียว
ラッキー、アイテム見っけたぞ。
เอาสีม่วงเก็บไว้ก่อนนะ
瞬く間に脱落者が出ちまった。
สีเหลือง โอ้การเหลืองเต็มเลย โอเคเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ การ์ดสีอะไรเอ่ย สีแดงเหรอ สวยครับ สีเขียว ถ้าเพื่อนสีเขียวมาเก็บเนี่ยก็ได้ไอ้นั่นไปนะ skill ฟรีๆ โอเค โดบเกราะก่อน
上がるぜ。エリア変動は完了したぜ。ここからさらにバトルが激化していくこと間違いなしだ。
สีอะไร โอ้โอ สีเหลือง สีม่วง เขียว มึง นี่เกาะแตกไป ไปไหนแล้ว จัดไปดิ ลบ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  ระเบิดไป นี่ดาวหนึ่ง นี่ อุ้ยใครวะ เออ ช็อตแม่งเลย โดบยาก่อน นี่จัดไปดิครับ จัดไปดิครับ เออน็อกมัน อยู่ไหนเนี่ย เอาเกาะก่อน อยู่หลายตัวมากเลยอ่ะ โอ้ ถอยก่อนถอยก่อน อยู่ใกล้ๆผม ปึ๊บ ดาวหนึ่ง ระเบิดไป ก็แตก โอ้เพื่อน เอ้าตายหมดแล้ว เวรกรรม อุตส่าห์น็อกมันได้ 2-3 ตัว โอเคเกมนี้ผมลองไปเล่นในโหมด rank match กันดูดีกว่า โอ้เพื่อนเราเลเวล15เลยนะฮะดูอีกคนนึงหน่อยสิ 15 เหมือนกันครับผม ส่วนผมเนี่ยเลเวล 10 อยู่คนเดียว <laughs> บางทีไปเล่นโหมดปกติแล้วเจอแบบทีมไม่โอเคเท่าไหร่นะครับผม สู้กันแทบเป็นแทบตายนึกว่าเพื่อนยังอยู่นะฮะน็อกฝั่งมันไปได้ตัว 2 ตัวแล้วอ่ะก็โดนซ้ำต่อครับเพราะว่าเพื่อนมันยังไม่ตายนะฮะเกมนี้มันจะมีฮีโร่บางตัวด้วยที่แบบว่า ยิงกระสุนแล้วก็มันโค้งตามนะครับพลังของเราเวลายิงปกติเนี่ยมันจะล้อมรอบแบบนี้นะมันจะต่อเส้นสายฟ้า ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูมันก็จะช็อตนะครับเอ้าทำไมเวลาหมดแล้วมันยังไม่นั่นอ่ะ โอ้มีหลายทีมเลยว่ามาเกิดตรงนี้นะฮะอ๋อมีอีกทีมหนึ่งนี่หว่านี่ไงเต็มหมดเลย
お前らバイブス上げてけ。
攻撃されてるわ。
スマートだろ。長くて
เฮ้ยก่อแตก
あと30秒でエリアが動くぞ。
โอ้ยตัวนี้แม่ง
敵に攻撃された。痛え。
โอ้
待って待って、
เพื่อนไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย
耐えろ。
เออมา ถอยก่อนว่ะ ไม่ไหว
全員セーフエリアに入ってる。安心。
เฮ้ย เพื่อนช่วยหน่อยดิครับ เฮ้ยทำไมมัน ไม่เพิ่มเลือดอ่ะโหเปลี่ยนภาษา
攻撃されてるわ。
完璧じゃね？
โอ้ my gosh ของแม่งไม่ได้เลย มันลุม2ตัวเมื่อกี้นะ
私の前じゃ敵もイチコロね。
ไหนวะ
エリア変動完了だ。まだセーフエリアにいないやつはい
โอเค
いいね。
痛いわ。
เออเพื่อนมาช่วยหน่อยก็ดี
完璧じゃね？レベルアップ。
เกือบตายเมื่อกี้ โอ้ดีหนีมาได้ก่อน
エリア変動まであと30秒だ。死にたくなけりゃ移動しろ。
見ながらさあレベルアップ。
มีสีแดงเปล่า สีเขียว กระเป๋าเหรอ มาได้แล้วนี่หว่า
これか。
เอาการ์ดฟ้ามาหน่อย
マジかよ。
อยู่ตรงไหนกันวะ
狙い通りよ。
ปึ๊บ
攻撃された。
เอาตายแล้วเหรอ
私の前じゃ敵もイチコロね。
อยู่ข้างบน
評価しちゃうよ。
โอ้ไปแล้วฮะ
敵の攻撃だ。警戒しろ。
ล้อมมันไว้
悪い、ダウンしちまった。
อยู่ไหนเอ่ยเออเรียบร้อยดาว
まだまだどのチームが勝つのか全く予測できないぜ。
アイテム来たこれ。
โอ้โหเกราะเพียบ
ちょっとセーフエリアに入ってない味方がいるわよ。
โอ้ทำไมผมไปกด skill Q เต็มแล้ววะ ดูแถว airdrop หน่อยฮะ
敵の攻撃だ。警戒しろ。
อยู่ไหนวะเพื่อน ตู้ข้างบนเหรอ อุ้ย โดนใครวะ อยู่ตรงไหนวะ ข้างบนเหรอ
告知してやるから安心しな。完璧じゃね？
どんな敵も。
ถ้าผมโดนยิงจากตรงไหนไม่รู้วะ ไหนวะ เรียบร้อยน็อกไปว่ะพวก เฮ้ย เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ขึ้นไปขึ้นไป
攻撃されてるわ。
悪いな。俺の方が上だった。
ลดยาก่อนฮะ
回復と。エリアが動くまであと30秒。ポケットしてると飲み
โอ้ย อยู่ตรงไหนวะ
行くわよ。
上がるぜ。
マジかよ。これは地獄だわ。
一直線に。
こっちよ。
เออ เรียบร้อย
俺の方が上だった。
行くわよ。
完璧じゃね？
準備オッケー。
当てんぞ。バチッと。
狙い通りよ。私の前じゃ
ช็อตมัน
イチコロね。攻撃されてるわ。
一直線に。
ไปไหนแล้ววะ
怖っ。ここからさらにバトルが激化していくこと間違いなしだ。完璧じゃね？一直線に。
โอ้มาอยู่ข้างบนอีก
俺はこっちに向かう。いいっすよ。俺ここに向かうんで。
敵じゃない？ちょっとセーフエリアに入ってない味方がいるわよ。
アイテムが足りないようなら取りに行くか。
อยู่ข้างบนนี้เหรอ
敵じゃない？
ไปไหนละไปไหนละอยู่เนี้ย
マジかよ。この辺は地獄だわ。
ปึ๊บให้ครับ ไปไหนแล้ว
マジかよ。この辺は地獄だわ。
狙い通りよ。
เรียบร้อยหนึ่ง
私の前じゃ敵もイチコロね。
ฟินิช
見切ったわ。あれ？何なの？
ระเบิดพลังแม่งเลย โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย แตก ดาว ไปไหนละมันไปไหนละโอ้อยู่นี่เอง finish แม่งเลย โอ้โหเรียบร้อยได้ที่หนึ่ง <laughs> ทีมเราเอ้ยทีมเราเก๋าอยู่นะทีมเราใช้ได้นะโอเคอยู่เลยนะครับเกมนี้นะตบมือหน่อยตบมือหน่อย <laughs> แหมลงแรงเกมแรกได้แชมป์มาเลยนะครับผมหลังจากที่ลงแมตช์ธรรมดาเนี่ยตายก่อนตลอดนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับเดนกิ Kaminari ตัวนี้เลยนะครับสายโจมตีหรือว่าสาย strike นั่นเองนะการเล่นต่างๆก็จะมีการเล่นประมาณนี้ครับการยิง skill ปกติเนี่ยมันจะยิงเป็นพลังสายฟ้าจี้จุดเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าเรายิงในระยะใกล้ๆกับจุดอันแรกเนี่ยมันก็จะต่อเป็นเส้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายิงต่อๆอีกใกล้ๆกันนะครับมันก็จะต่อเป็นสี่เหลี่ยมให้กับเรานะล้อมรอบไปนะครับส่วน skill อื่นก็อย่างที่เห็นเลยครับถ้ากดตัว E เนี่ยมันจะ dash แล้วก็พุ่งโจมตีสายฟ้าใส่ศัตรูใส่เป้าหมายนะครับส่วนตัว Q เนี่ยก็จะเป็นการชาร์จพลังแล้วก็ระเบิดพลังออกไปรอบๆตัวเรานะครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเราเข้ามาพบกันใหม่วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย